เหลืออยู่ลูกสุดท้ายเราจะไปไหนกันดีนะทุกคน ชุมชนซาวหลวงจังหวัด น่าน กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ภายใต้แนวคิด อินท้องถิ่นอิน Nawatwithi ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านซาวหลวงอำเภอเมืองจังหวัดน่าน กรมการพัฒนาชุมชนจัดทำโปรแกรมท่องเที่ยวให้กับทุกคนได้ลองใช้ชีวิตแบบ slow life สัมผัสถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชน โดยสามารถใช้เวลาได้กับที่นี่ 2 วัน 1 คืน อันนี้ก็จะเป็นการทอผ้านะครับผมซึ่ง
เอาเหยียบไปข้าง
จะยังไม่เคยทอผ้ามาก่อนในชีวิตเลยนะครับผม
เอาเหยียบไปข้างลูก
ทุกอย่างมันเป็น handmade หมดเลยนะครับทุกคนที่ปักอยู่นะครับ คือจะเป็นลายบ่อสวกนะครับผม อันนี้คือพอดีฟาร์มนะครับ ที่เห็นก็คือจะเป็นซุ้มใบหม่อนทั้งหลายเนาะเอาไปทำไวน์ โห ไก่เยอะมาก บ้านซาวหลวงจากการเล่าขานของผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านว่าเดิมนั้นชื่อว่าบ้านเชียงหมั่น ตามนามของนายเชียงหมั่น ชาวเชียงผู้ก่อตั้งบ้านคนแรก ซึ่งได้รับพระราชโองการให้มาปราบม่าน โดยสันนิษฐานว่าเป็นชาวลาวที่ตั้งถิ่นฐานปรากฏเป็นหลัก ฐานชื่อว่าม่าน ห่างจากจังหวัดซาวหลวงไปทางทิศตะวันตกประมาณ 2 กิโลเมตร ซึ่งต่อมาได้มีตัวต่อขนาดใหญ่เข้ามาจับเด็กทารกในหมู่บ้านไปเป็นอาหาร ชาวบ้านจึงวางแผนสุ่มดักจับตัวต่อนั้น แม้ว่าจะจับตัวต่อได้แต่ก็มีคนล้มตายไปมากกว่า 20 คน ชาวบ้านที่รอดชีวิตมาคราวนั้น จึงพร้อมใจกันเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเป็นชื่อที่ระลึกของชาวผู้เสียสละชีวิต ว่าหมู่บ้านซาว ซึ่งซาวหมายถึงผู้เสียชีวิต 20 คนนั้น และหลวงซึ่งหมายถึงตัวต่อที่ได้จับเอาไว้ จึงเป็นที่มาของบ้านซาวหลวง อันนี้ก็จะเป็นการทอผ้านะครับผม
สลับข้างพับเข้ามา เออ
เริ่มเป็นแล้ว นี่คือผลงานนะครับผมก็คือเส้นสีแดงอันนี้ก็คือทำเองหมดเลย ถึงแม้ว่าจะมีแบบกระเด็นกระโดดสะดุดเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่เราก็ทำได้นะครับผมร้านขายเลย
เสื้อคลุมอันนี้ลาย
เสื้อคลุม
ประจำกลุ่มของเราเป็นลายเอกลักษณ์ของกลุ่มของเรา
ครับผมทุกอย่างมันเป็น handmade หมดเลยนะครับทุกคนเนี่ยเหมือนที่จูแปงทำเมื่อกี้เลย กิจกรรมต่อไปคือการย้อมผ้านะครับผม
แม่ร้อย แม่ร้อยแน่แม่ร้อยเอาไป
เราจะย้อมผ้าด้วยขมิ้น กิจกรรมที่มาที่นี่แล้วได้ทำแน่นอนก็คือ ไปโรงทอผ้าบ้านซาวหลวง แวะชมวัดซาวหลวง ฟังดนตรีพื้นบ้านจากพ่อครูอรุณศิลป์และเดินชมพอดีฟาร์ม มันจะมีวัตถุดิบหลักอะไรบ้างครับอันนี้
ก็จะมีเป็นแกงแคไก่ แล้วก็ลาบหมูคั่ว
ใครได้บวกวันทำกัน
ก็จะมีน้ำพริกหมูสับปลาร้าตำไผ่บงหวานค่ะ
ซึ่งเป็นเมนูที่กรมการพัฒนาชุมชนได้เข้ามาพัฒนาช่วยเหลือและสนับสนุนให้กับชาวบ้านชุมชนบ้านซาวหลวง โอเคครับ อันนี้แทนที่เราจะรอ 15 นาทีเราก็รอไปชั่วโมงนึงเลย เพราะว่าเราไปทานข้าวมานะครับ แต่ว่าเราก็จะตากบนไม้อย่างนี้เลย จะเห็นได้เลยนะครับว่าเนี่ยมันจะมีรอยที่เรามัดตรงกันไว้เนาะ ผลิตภัณฑ์ที่โครงการพัฒนามาคือ หมวกปะลายเศษผ้าลายบ่อสวกซาวหลวงจากชุมชนซาวหลวงจังหวัดน่าน ที่ปักอยู่นะครับคือจะเป็นลายบ่อสวกนะครับผมแม่ครับอันนี้คืออะไรนะครับผม
อันนี้ใบเป็นคือใบสีสู่ขวัญค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวหรือแขกผู้มาเยือนค่ะ
อ๋อ
เป็นความเชื่อว่าให้อยู่รอดปลอดภัยอยู่ดีมีสุขอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นความเชื่อนะครับผมนอกจากกิจกรรมที่โจปังทำไปแล้วนะครับผมก็ยังมีกิจกรรมเที่ยวครัวชุมชนนะพอดีฟาร์มนะครับผมแล้วก็ทำพวงกุญแจจากผ้านะครับผมโอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่วัดซาวหลวงนะครับ
ถ้ามาที่นี่ก็ต้องมาไหว้พระธาตุทันใจนะคะขอโชคขอลาภขอพร
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับแม่
อยู่ที่บ้านพ่อครูอรุณศิลป์ค่ะ
อ๋อบ้านพ่อครู
เป็นครูเครื่องดนตรีสะล้อซอปิน
อ๋อเราจะได้ฟังดนตรีกันเหรอครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพ่อครู อันนี้มันคืออะไรยังไงครับพ่อครู
เขาเรียกว่าปิน
ปิน
ปิน
เขาเรียกกันว่าปินนะครับผมกะลานี่คืออะไรนะครับ
ไอตัว สล้อ
สล้อเป็นเครื่องดนตรีเหมือนกันเหรอครับผม
ครับเข้ากัน
เราพามาดูแม่วัวนะครับผมมออันนี้คือพอดีฟาร์มนะครับที่เห็นก็คือจะเป็นซุ้มใบหม่อนทั้งหลายนะครับเอาไปทำไวน์ เขาบอกว่ามีเล้าไก่อารมณ์ดีอารมณ์ดียังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมโห ไก่เยอะมาก อารมณ์ดีไงร้องตลอด เอากลับไม่ได้เหรอ โอเค ไม่เอาก็ไม่เอา มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกับโจแปงที่ชุมชนซาวหลวงจังหวัดน่านจะขับรถหรือจะบินมาก็สะดวกสบายมีกิจกรรมสนุกๆอาหารอร่อยแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากใครที่สนจะพาตัวเองมาออกจากความวุ่นวายและส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ด้วยการแบบโจแปงไม่ลองมาไม่รู้นะทุกคนว่ามันดีมากและสำหรับใครที่อยากลองพักในชุมชนสามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรเดียวกันนี้เลยนะสำหรับใครที่สนใจมาเที่ยวชุมชน OTOP Nawatwithi บ้านซาวหลวงนะครับผมสามารถติดต่อคุณแม่วรภาได้เลยนะครับผมตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับผมท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ได้ที่ YouTube Nawatwithi และ Facebook OTOP Nawatwithi นะครับทริปหน้าจะไปไหนอีกรอติดตามกันนะครับทุกคน